พี่สรายุทธบัวศรีมาถามว่ามีสมาชิกฝากถามเรื่องอาการน้ำในหูไม่เท่ากันจะมีเสียงวิ่งวิ่งวิ่งในหูครับสองข้าง นะครับเป็นมา5 ปีแล้วอาการได้ยินเสียง อาการได้ยินจะน้อยมากนะต้องเรียกดังๆนะหมอรักษาไม่หายครับนะถั่งเช่าช่วยได้ไหมครับนะอาการของน้ำในหู นะครับในหูมีน้ำเหลืองๆพอเจ้าตัวตะแคงหูประจำนะเพราะอดไม่ได้ มันคัน <laughs> โอเคนะครับ มันน่าจะมี2เรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันนี่แหละเรื่องแรกเลยนะครับเอาไปว่าน้ำในหูไม่เท่ากันก่อน นะอาการน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยสาเหตุเนี่ยจะเกิดนะถ้าใครเป็นเขาเรียกบ้านจะหมุนครับ คนที่มีการบ้านหมุนวิงเวียนศีรษะเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากน้ำในหูไม่เท่ากัน ทีนี้นะเวลาเรียกต้องใช้เสียงดังขึ้น นะครับเอาเป็นว่าถั่งเช่าช่วยได้ไหมถั่งเช่าช่วยได้ครับถั่งเช่ามันก็จะไปปรับสมดุลของน้ำในหูทั้งสองข้างนี้แหละ นะแต่ถามว่ามันไปทำให้แบบดีเลยไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ถามว่ามันก็ดีกว่าเดิม นะสมมุติมันต่างกันขนาดนี้ พอกินถั่งเช่าไปเฮ้ยมันต่างกันน้อยหน่อยมันคือปรับมาใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยนะยังก็ถั่งเช่าทำได้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้ต่างกันเยอะพอกินปุ๊บโอ้โหกลับมาเป๊ะนี่ไม่ใช่นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะแต่บางคนอาจจะมีแต่บางคนอาจจะไม่มีก็ได้ นะครับนะต้องเรียนแจ้งพวกเรางี้แต่ว่าดีกว่าเดิมไหมผมมั่นใจว่ามันดีกว่าเดิมครับ นะวันนั้นถั่งเช่าช่วยได้อยู่แล้วนะในเรื่องของอาการน้ำในหูไม่เท่ากันอย่างน้อยนะอาการวิงเวียนศีรษะหรืออาการหน้ามืดนะจากการน้ำหูกันท่านก็เป็นห่างออกไปอ่ะ นะสมมติบางคนบอกโอ้อาทิตย์นึงเป็น2ครั้งอาจจะอาทิตย์นึงเหลือครั้งเดียวอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ช่วยได้นะส่วนน้ำในหูมีน้ำเหลืองๆนะที่เกิดจากการ นะคือผมไม่รู้ว่าเขาแคะหูเนี่ยบางทีในหูเป็นแผลหรือเปล่า นะครับมาเพราะบางทีน้ำที่ออกมาอาจจะเป็นเกิดจาก หูเราเป็นแผลก็ได้นะครับแล้วน้ำเหลืองก็อาจจะมีจะไหลออกมาก็เป็นไปได้ครับนะเพราะบางทีคันบ้างอะไรบ้างเข้าใจอยู่ นะครับนะก็ทีเดียวเนี้ยมันมีไม้แคะหูที่มันต่อกับมือถือแล้วมันเป็นกล้องก็มีนะครับ นะผมเห็นเยอะเลยแล้วราคาไม่กี่บาทอ่ะนะครับ นะ100นิดๆเองมั้งครับ100 กว่าบาทเอง นะผมแนะนำว่าท่านลองไปซื้อแบบนั้นมาลองดูก็ได้อย่างน้อย เราได้ส่องเห็นข้างในหูเราอะครับ นะว่ามันมีแผลไหมนะขี้หูมันบางทีคนที่ใช้คัตต้นบัตรแย่บ่อยๆอ่ะบางทีมันไปตันนะครับ นะบางคนแค่ออกมาก้อนเบ้อเริ่มเลยก็มี ใครทานข้าวอยู่ขออภัยนะครับมีนะครับ นะฮะ เพราะนั้น ลองไปในพวกร้านไอ้พวก นะ Lazada Shopee ท่านลองไปหา search ดูเอาพวกไม้แคะหูที่มันต่อกับกล้องได้อะ100 กว่าบาทบางยี่ห้อไม่ถึง100ด้วยซ้ำไปนั่นแหละนะครับท่านก็ลองใส่ส่องดูมันเชื่อมกับมือถือได้ท่านก็เห็นหมดว่าข้างในมีอะไร นะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะก็ประมาณหนึ่งนะครับนะก็ทานปกติเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับนะพี่สรายุทธนะครับบัวศรีมา นะครับ พี่วาสนา ทับทิมทอง ท่านประธานครับมีคนที่ทำงานเพิ่งล้มไปประมาณ2อาทิตย์แต่แขนข้างหนึ่งยกไม่ขึ้นหมอสั่งให้พัก2เดือน ไม่หายให้ผ่าตัด แล้วต้องให้เขาทานถั่งเช่าวันละกี่เม็ดดีคะ อาการล้มเนี่ยทุกคนครับ นะคนเฒ่าคนแก่เราเนี่ยนะ จริงๆเรื่องอายุผมไม่ห่วงหรอกผมห่วงเรื่องการล้มเนี่ย เพราะว่าล้มทีนึงอ่ะบางทีโอ้โหนะคนแก่คนสูงอายุล้มแล้วมันไม่เหมือนเด็กๆล้มอ่ะ นะครับเด็กๆล้มมาแป๊บเดียวเขาก็นะกระดูกหักอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ฟื้นก็หายแล้วอ่ะเด็กอ่ะแล้วกระดูกมันต่อเร็วคนสูงอายุล้มเนี่ยโอ้โหนะบางคนล้มแล้วไปเลยก็มี นะครับนะซึ่ง นะถ้าล้มแล้วแขนข้างหนึ่งยกไม่ขึ้นนั่นแสดงว่าล้มตะแคงแล้วแขนแต่ว่าล้มข้างเนี้ยแขนอาจจะไปเท้าพื้น นะแล้วอาจจะเกิดอาการอะไรสักอย่างทำให้ยกแขนข้างนั้นไม่ขึ้น นะครับนะ2เดือนแล้วไม่หายให้ผ่าตัด ล้มไป2อาทิตย์ เอานะแค่2อาทิตย์เองนะครับเอาเป็นว่าพี่วาสนาอัดได้อัดเลยครับ นะ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเขารู้แล้วว่าเขามันยกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ นะกินถั่งเช่าสัก2อาทิตย์ลองดูครับ4กล่องเนี่ยเอาโปนึงเนี่ย <laughs> แล้วลองดูซิว่ายกขึ้นไหม แต่ผมมั่นใจว่ามันยกขึ้นแน่แต่ว่าจะยกขึ้นได้แค่ไหนอาจจะยกได้แค่นี้ก็ช่างมันครับยังดีกว่ายกไม่ได้นะจากที่มันแบบแนบกับร่างตัวยกไม่ไหวเลยเนี่ยยกแค่นี้ก็ยังดีครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะเอาแค่ว่ายกได้แค่ไหนแค่นั้นแต่สำคัญที่สุดนะครับ ผมมั่นใจว่าถั่งเช่ามันช่วยตามประสิทธิภาพที่มันสามารถช่วยได้ตัวเราก็เหมือนกันตัวเราช่วยด้วยครับถั่งเช่าช่วยแล้วตัวเราช่วยด้วย2แรงบวกกัน เราก็พยายามยกข้างยกขึ้นเอาข้างที่ยกได้ยกมันขึ้นครับ สมมติข้างนี้มันไม่ไปเอาข้างนี้ที่ยังใช้ได้อยู่ดันมันขึ้นช่วยมันประคองมันขึ้นมานะครับ ช่วยกันครับยกไม่ขึ้นก็เอาข้างนี้ดันมันขึ้นไป นะครับนะ ยังไงการกายภาพผมพูดเสมอว่าแพทย์แผนปัจจุบันเขายังมีหลักสูตรการกายภาพอยู่เลยหมอก็ต้องเรียนเรื่องกายภาพ นะครับนะเราแพทย์ทางเลือก นะครับการกายภาพก็ต้องสำคัญเหมือนกัน นะไม่ขยับเมื่อไหร่มันก็จะได้มันยิ่งไม่ขยับมันก็ยิ่งยกไม่ขึ้นแต่ถ้าเราขยับเมื่อไหร่โอกาสยกขึ้นมันมีครับ นะอันนั้นนะครับพี่วาสนาอัดได้อัดครับเอาเช้า2กลางวัน2เย็น2 6เม็ดเลยครับ นะแล้วลองซิว่า4กล่องเนี่ยอัดต่อเนื่องเนี่ยนะยกขึ้นแค่ไหนแต่ผมมั่นใจว่ามันขึ้นแน่แต่มันจะขึ้นในระดับไหนเท่านั้นเองนะเพราะในเลือดดีขึ้นการไหลเวียนดีขึ้น นะมันไปกระตุ้นเซลล์ต่างๆสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นโอกาสการยกขึ้นมีสูงครับ นะฮะอย่างน้อยยกได้มากขึ้นแล้ว ไม่ต้องไปผ่าตัดผมมองว่ามันก็คุ้มแล้วอ่ะนะเพราะถ้าผ่าตัดโอ้โหมัน ปัญหาตามมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับพี่วาสนาเนาะ เอาล่ะ คุณปลายฟ้าถามว่ากินถั่งเช่าตามด้วยโปรไบโอติกได้ไหม กินอะไรก่อนดี ในมุมผมนะครับจริงๆแล้วมัน อะไรก็ก่อนก็ได้นะในมุมผมมันกินถั่งเช่าเสร็จแล้วตามด้วยโปรไบโอติกก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะว่าหน้าที่มันคนละหน้าที่ ถั่งเช่ามันมีสาร21ชนิดเวลาเรากินไอสาร21ชนิดมันก็ไปทำหน้าที่ของมัน ไอโปรไบโอติกมันเป็นจุลินทรีย์มันก็ไปทำหน้าที่ของมัน ถูกไหมครับนะต่างคนต่างทำหน้าที่ นะซึ่งไม่ได้หมายความว่ากินถั่งเช่าเสร็จไอโปรไบโอติกไปทำให้ถั่งเช่าประสิทธิภาพลดลงผมมองว่าไม่เกี่ยวครับ นะเพราะโปรไบโอติกมันไม่ได้มีหน้าที่ในการทำลายสารต่างๆในร่างกายถูกไหมครับมันมีหน้าที่ในการระบบการย่อยอาหารมีหน้าที่ในการกินไขมัน มันไปเสริมกันด้วยซ้ำเพราะไอ้ถั่งเช่ามันก็ไปช่วยลดไขมันเหมือนกันถูกไหมครับสารกาแลคโตมานานนะมันลดไขมันเหมือนกัน มันไปช่วยกันทำงานมากกว่าครับในมุมผมอ่ะเพราะนั้นอันไหนก่อนหลังก็ได้ครับอยู่ที่เรานะก็คือได้2วิธีคุณจะกินเช้าก็ได้ นะหรือคุณจะกินก่อนนอนก็ได้หรือคุณจะกินเช้าครึ่งขวดก่อนนอนครึ่งขวดก็ได้ครับ นะแต่ข้อแม้ว่าห้ามกินวันละ2ขวดนั่นเองไม่ใช่ว่ากลัวเปลืองนะครับมันเยอะเกินครับ นะฮะมันไม่ได้เป็นผลดีต่อร่างกายนะครับ อาหมวยทองติ๊บนะครับท่านประธานคะท่านประธานเป็นหัวใจ เจ็บ ถ้ามันเจ็บแล้วมันร้อน กินถั่งเช่าวันละกี่เมล็ด เนี่ยผมพยายามจะเรียบเรียงคำถามก่อนนะครับ ท่านประธานคะท่านประธานเป็นหัวใจเจ็บ ถ้ามันเจ็บแล้ว มันร้อนกินถั่งเช่าประมาณกี่เมล็ด หัวใจมันอุณหภูมิมันร้อนขึ้นหรือยังไงประมาณนี้ใช่ไหมครับ คือถั่งเช่าเองมันไม่ได้มีฤทธิ์ร้อนอันนี้พูดถึงฤทธิ์ของถั่งเช่าเนาะ อย่างเห็ดหลินจือผมมั่นใจพวกท่านรู้จักอยู่แล้วนะเห็ดหลินจือนะครับ เห็ดหลินจือ นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับกรณีเห็ดหลินจือเนี่ย ถ้าเทียบเป็นความร้อนเห็ดหลินจือจะมีฤทธิ์ร้อนประมาณระดับ10ถั่งเช่าจะประมาณระดับ1นี่ถ้าเทียบกับเห็ดหลินจือนะเพราะนั้นเห็ดหลินจือร้อนกว่าถั่งเช่า10เท่าถั่งเช่าระดับ1หมายความว่ามันร้อนครับแต่มันร้อนนิดเดียว น้อยมากโอเคไหมครับ นิดเดียวเองแทบจะไม่มีผลเลย นะครับนะเพราะ1กับ0มันต่างกันนิดเดียวเองถ้า0คือเป็นระดับกลางไม่ร้อนไม่อะไรไม่ร้อนไม่เย็นอยู่กลางๆถั่งเช่าร้อนระดับ1ครับถือว่าน้อยมาก นะครับนะถือว่าน้อยมาก นะครับนะเพราะนั้น นะครับคุณอาหมวยนะครับถามมาว่าถ้ามันเจ็บแล้วมันร้อนกินถั่งเช่าเอาไปว่าผมแนะนำเช้าเม็ดเย็นเม็ดพอครับ นะกรณีนี้นะกินเช้าเม็ดเลือดสูบฉีดดีขึ้น นะแต่จริงไอ้คำว่าร้อนอ่ะจริงๆร่างกายนะอุณหภูมิมันไม่เกิน37อยู่แล้วครับข้างในอ่ะ ถูกไหมข้างนอกเนี่ยเราเปิดแอร์โอเค25ก็25แต่ในร่างกายอุณหภูมิปกติเราจะไม่เกิน37เพราะถ้าเกินเราจะไม่สบาย นะเดี๋ยวเวลาวัดไข้38 39นั่นคือเราไม่สบายเราป่วยถูกไหมแต่อุณหภูมิปกติมันจะไม่เกิน37 36.5นะประมาณนี้ 36.8 นะครับร่างกายอุณหภูมิประมาณนี้เพราะนั้นข้างในมันจะไม่เกินนี้หรอกครับ30กว่าๆแค่นั้นมันจะไม่ได้ร้อนแบบจับแล้วโอ้โหร้อนเหมือนจับถ่าน <laughs> ไม่ใช่นะครับนะเพราะนั้นแนะนำนะครับอาหมวยนะครับนะคุณพี่ ไม่รู้คุณพี่หรือคุณน้องไม่แน่ใจนะครับก็แนะนำว่าเป็นเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับ นะโอเคนะพี่นงบอกว่าใช่ค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ นะโอเคนะครับพี่พรชนกสวัสดีนะครับ คุณอมรเล็ตคุณอมรรัตน์นะสุขเลิศถามว่ามะเร็งถั่งเช่าดูแลได้ไหมถ้าพูดถึงมะเร็งอ่ะผมแยกเป็น2ประเด็น1ป้องกันกับ2รักษา ถ้าป้องกันถั่งเช่าเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า นะถ้าคุณกินถั่งเช่าโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยแทบจะ 0% นี่พูดถึงการป้องกันนะ อันนี้มีงานวิจัยชัดเจน นะครับถ้าใครเคยดูคลิปหมอแอมก็เคยพูดถึงว่าประสิทธิภาพสูงสุดข้อหนึ่งของถั่งเช่าคือการป้องกันมะเร็งครับ เพราะว่า เซลล์มะเร็งเนี่ยคุณหมอบอกว่าร่างกายเราทุกคนมันมีเซลล์มะเร็งทุกคนผมบอกเลยไม่มีใครไม่มี ร่างกายพวกเรามีเซลล์มะเร็งทุกคน นะแต่ นะครับในร่างกายจะมีเม็ดเลือดขาวชื่อว่า NK cell Natural Killer Cell ไอ้เจ้า NK cell เนี่ย นะครับเวลาเรากินถั่งเช่าไปถั่งเช่าจะไปเพิ่ม NK cell พูดง่ายไปเพิ่มหน่วยทหาร NK cell ขึ้นมาให้มีเยอะขึ้น NK cell มันจะ ไปกับเลือด ไปตามส่วนต่างๆของร่างกายมันก็จะไปเห็นหมดครับนะถ้าเป็นทหารก็มันก็คือการออกลาดตระเวนดูสิมีอะไรผิดปกติไหม พอเซลล์พอเลือดมันไหลไปเม็ดเลือดขาวไปกับเลือดไปเรื่อยไปตามเซลล์ต่างๆพอมันไปเจอเซลล์ที่ผิดปกติ ซึ่งแน่นอนครับเซลล์ท่านทราบอยู่แล้วว่าในร่างกายมีเซลล์ทั้ง30ล้านล้านเซลล์ มันเป็นเรื่องปกติอาจจะมีเซลล์ที่มันแบ่งตัวแล้วออกมาพิการก็มีอาจจะมีเซลล์บางเซลล์ที่แบ่งตัวแล้วมันผิดรูปผิดร่างซึ่งแน่นอนไอเซลล์พวกนี้อนาคตข้างหน้าอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง พอมันไม่สมประกอบมาตั้งแต่ต้นถูกไหมครับนะมันเยอะอะโอกาสเพี้ยนมันก็มีอยู่แล้วครับเพราะเซลล์ทั้ง30ล้านล้านเซลล์ เซลล์ที่เพี้ยนพวกนี้ไอ้เจ้า NK เซลล์ไปฆ่าตายตั้งแต่จะเป็นอนุบาลอยู่ไป นะ ท่าทางเหมือนจะนะประมาณไปเจอความผิดปกติเฮ้ยผิดปกติเปล่า นะไม่สมบูรณ์หรือเปล่านี่ทำไมสองแขนทำไมแบ่งไปแบ่งมาเหลือแขนเดียวอะไรอย่างเงี้ย นะครับไอ้เจ้า NK เซลล์ก็จะไปฆ่าเซลล์นี้ตายตั้งแต่ยังเป็นอนุบาลอยู่ นะพูดง่ายมันยังไม่มีโอกาสเป็นมะเร็งตั้งแต่ระยะที่1ยังไม่ได้เป็นเลยตายแล้วครับ นะนี่คือ สาเหตุของถั่งเช่าว่าทำไมถั่งเช่าถึงป้องกันมะเร็งได้เพราะว่ามันไปฆ่าเซลล์ที่แปลกปลอมตายตั้งแต่เป็นอนุบาลอยู่ นะครับนะโอกาสเป็นมะเร็งก็ 0% ครับนะเพราะเซลล์มันไม่มีโอกาสเติบโต นะแต่ถ้าพูดถึงการรักษา มะเร็งมี4ระยะ1 2 3 4ระยะที่1กับ2เนี่ยเอาอยู่นะครับผมบอกเลย แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งมะเร็งมันน่ากลัวตรงนี้ นะครับมันน่ากลัวตรงที่ว่าตอนเป็นนะไม่รู้ว่าเป็น โอเคไหมครับ ตอนเป็นนะไม่รู้ว่าเป็น นะเพราะตอนที่เป็นระยะ1กับ2เนี่ย คุณยังกินอิ่มคุณยังนอนหลับคุณยังไปไหนมาไหนคือคุณคือคนปกติอะครับ คุณไม่ใช่คนป่วย เพราะอะไรเพราะเราไม่ไปตรวจเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็น นะแต่ถ้าคุณเป็นเบาหวานคุณตรวจน้ำตาลขึ้นคุณรู้ว่าคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นความดันคุณว่าความดันขึ้นคุณรู้ว่าคุณเป็นอันนั้นคุณรู้ไงว่าคุณเป็นไง ถูกไหมแต่พอมะเร็งปุ๊บไม่รู้ว่าเป็นอ่ะ กินอิ่มนอนหลับไปเที่ยวไปไหนมาไหนปกติ ตอนระยะ1กับ2มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับมะเร็ง แต่พอเป็นระยะที่3ปั๊บร่างกายฟ้อง1น้ำหนักลดลงเร็วผิดปกติเพราะนั้นท่านสังเกตดูนะญาติพี่น้องใครก็ตามอยู่ๆเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันหนักมันหายไปไหนหมดวะลงเร็วพร้อมเลยนะไปตรวจนะครับผมบอกเลย 80% นะเป็นมะเร็ง แล้วเป็นระยะ3แล้วมันเป็นระยะที่กูไม่กลับแล้วนะ <laughs> ใช้คำว่ากูไม่กลับเพราะเซลล์มันตายเยอะแล้วครับ3ไปปลายจะขึ้น4เลยเนี่ยอู้ยากมากครับ นะโอกาสจะหายยากมากเพราะฉะนั้นนะก็ต้องใช้แสงให้คีโมตาม step ปกติไป นะครับนะเพราะนั้นนะก็เรียนแจ้งพี่อมรรัตน์ว่ามันทำได้2อย่างพี่นะครับถ้ารักษา1กับ2เอาอยู่3 4ก็แค่เอามาอยู่แล้วนะแต่ถ้าป้องกันเนี่ยโอ้โหถนัดเลยแหละทางของถั่งเช่าเลยนะครับนะก็ทานปกติครับเช้าเม็ดเม็ดยืนพื้นเนี่ยครับนะโอกาสเป็นมะเร็งน้อยมาก นะ ครอบครัวผมนะครับ ตาก็เป็นมะเร็งเสียชีวิต ปู่ก็เป็นมะเร็งคือเป็นมะเร็งเสียชีวิตพี่สาวแม่ นะครับเป็นมะเร็งเสียชีวิต น่าจะอายุแค่50กว่าๆเองด้วยมั้ง แข็งแรงนะครับไม่มีอะไรเลยแต่ว่าด้วยความที่ อาจจะเป็นถ่ายทอดทางพันธุกรรม ก็เป็นมะเร็งเสียชีวิต นะครับนะคุณป้าผมนะครับพี่สาวแม่ นะครับนะ น่าจะ ไม่ถึง60ไม่ถึง50กว่าๆถึง นะครับ อ่ะว่ากันไป นะครับตามนี้นะครับพี่อมรรัตน์นะ
กาแฟ M7 กาแฟเพื่อคนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ผสมถั่งเช่า คอลลาเจนและลูทีน ไม่มีไขมัน ปราศจากน้ำตาล 0% กินแล้วไม่อ้วน ช่วยลดความดันและเบาหวานอีกด้วยนะคะ 1 ซองใหญ่บรรจุ 30 ซองเล็กทานได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ 1 ซองชงกับน้ำเย็นหรือน้ำร้อนก็ได้นะคะ เน้นดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ ได้ลองแล้วรับรองทุกท่านจะต้องติดใจแน่นอน เพราะรสชาติของเราหอมหวานอร่อยทานง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อรีบสั่งรีบซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ